มันบ่ทันได้แดง พอที่เฮาได้มาเก็บกินนี่ มันวางไข่ใส่ก่อน ก็เลยจำเป็นก็ต้องกินหน่วยดิบๆนี่แหละ หน่วยบ่แดงนี่แหละ <laughs> ก็อย่ามัน แมงวันทองหลาย แถวอันลุงแผนอยู่นี่ แย่ยากแมงวันทอง กับชาวสวนบักพริกนี่ โอ้ หมากไม้ต่างๆนั่นแหละ เจอแมงวันทองเข้าไปจบกันเลย หน่วยมันบ่ทันได้แก่เด้นี่ มันหน่วยอ่อนๆ ตัวฉกาจในการเป็นศัตรูกับบักพริกเลย แมงวันทอง เฮ้ยพี่น้อง ต้องเก็บตั้งแต่นอนหน่วยน้อยๆนี่แหละ เห็นบ่ ดำๆนี่ แมงวันทองนี่ <coughs> หน่วยอ่อนมาได้นี่ มันบ่ทันได้แก่จักเม็ด มันลงกินก่อน หน่วยอ่อนกินหน่วยอ่อนดอก บ่ทันมัน จักสิเฮ็ดแนวใด <laughs> หลาย แถวลุงแผนอยู่แมงวันทองหลาย ขนาดต้นมะม่วงลุงแผนนี่ เป็นบ่ทันได้สุกดอก มันเข้าไปวางไข่ใส่ก่อน นี่ เห็นบ่พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ ลุงแผนก็ต้องเอาเก็บใส่กวด เอากองไว้นี่ก่อน ซุมหน่วยมันกิน แมงวันทองกินนี่เก็บใส่กวด บ่ให้มันแพร่ขยายพันธุ์ต่อไป เป็นบักพริกกันกะเหรี่ยง คันแมงวันทองบ่กินก่อนนี่ สีแดงงามงาม อันนี้มันเจอแมงวันทองเข้าไปก็ ลุงแผนก็เลยกิน เก็บหน่วยดิบนี่แหละไปกิน ดกเด้พี่น้อง บ่ดกเด้ ลุงแผนปลูกกิน มันบ่ทันได้ว่าสิเก็บไปขายกัน เพราะมันเหลือเจ้าของกินนะ ก็บ่ทันแมงวันทอง เก็บก่อน มันเป็นหน่วยอ่อนไหม